สวัสดีและยินดีต้อนรับครับ คุณเคยคิดกันเล่นๆไหมครับ ว่าสัตว์เลี้ยงของตัวเอง หรือเจ้าพวกจรจัดแถวบ้านทั้งหลาย พูดได้กันบ้างไหมครับ ส่วนตัวผมเคยคิดนะ คิดไปถึงขั้นว่า เจ้าพวกนี้ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาว แปลงกายมาเพื่อยึดครองโลก เพราะโลกใบนี้นั้นมีเรื่องราว เรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใกล้ตัวเรา เช่น สุนัข หรือแมว ขอยกตัวอย่างสั้นๆ เรื่องแปลกๆของคุณปาง ปางทิพย์ The Voice Thailand ซีซั่นสาม เธอเล่าว่า แมวของเธอร้องเรียกเธอเป็นเสียงมนุษย์ และคนรู้จักของเธอได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่หลังบ้าน พอเดินไปดูกลับเป็นแมวสองตัวหันหน้าเข้าหากัน เธอเล่าไว้ในรายการ Ghost Father ของคุณป๋องกพล พวกคุณว่าแปลกดีไหมล่ะ หรืออย่างความเชื่อของคนไทยโบราณบางกลุ่มเชื่อว่า สุนัขสีดำเกี่ยวข้องกับพูดผี ปีศาจ และไสยศาสตร์ เป็นลางร้าย หากหอนหรือเข้าบ้านใคร และคนไทยโบราณบางกลุ่มเชื่อว่า แมวสีดำเกี่ยวข้องกับพูดผี ไสยศาสตร์ และลางร้าย โดยเฉพาะหากมันร้องเสียงแหลม หรือกระโดดข้ามโลงศพ ในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องแปลกๆของแมวตัวหนึ่ง กับครอบครัวหนึ่ง ให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมจุดเทียน หรือปรับแสงไฟในห้องเพื่อสร้างบรรยากาศ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย เรื่องเล่าจากวิญญาณพยาบาท แต้มทำตโนด เมื่อคนเป็นท้าทาย คนตายก็ตอบสนอง แล้วเรื่องหลอนสุดสยองก็ตามมากับเรื่อง แมวประหลาด เรื่องที่ผมเห็นว่ามันประหลาด เล่าไปก็รู้สึกกระดากปากยังไงไม่รู้ เพราะออกไปทางไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ผมไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้าจะเล่าถึงไอ้ลาย แมวอ้วนขนปุยของผม ก็จำต้องบอกถึงเรื่องนี้ ผมไปนะแม่ ผมเอ่ยปากกับแม่ เวลาประมาณห้าโมงเย็น เมื่อตอนที่ผมกำลังจะออกจากบ้าน ไปทำรายงานส่งครูที่บ้านของมนตรี ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมราวครึ่งกิโล นั่นหมายถึงวัดเอาจากระยะทางเดินที่วกวนไปมาตามตอกซอกซอยของหมู่บ้านนะ ถ้าเอาจากระยะห่างของบ้านจากหลังต่อหลังกันทางตรง ก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ ผมกับมนตรีเป็นเพื่อนสนิทเรียนห้องเดียวกัน เราไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ พ่อแม่ของเราก็รู้จักชิดเชื้อกันดี อีกอย่างมนตรีเขาเก่งภาษาไทย พอมีรายงานหรือกิจกรรมต่างๆของวิชานี้ ผมซึ่งอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกับมนตรีมาโดยตลอด ก็ยอมให้เรียกตัวไปสิงสู่ ปั่นงานกันที่บ้านของเขาทุกครั้งไป แต่อย่าให้เป็นภาควิชาเกี่ยวกับศิลปะเข้าเชียวนะ จะเป็นทีของผมบ้าง เรื่องพวกนี้ผมถนัด เมื่อใดที่มีงานศิลปะของกลุ่ม ผมก็จะกระดิกนิ้ว เรียกตัวมนตรีมาทำงานที่บ้านผมเหมือนกัน ก่อนผมก้าวพ้นประตู ขากางเกงยีนเก่าซีด แถมมีรอยปุปะอย่างเท่ของผม ก็ถูกกระตุก ยื้อยุดอยู่งึกๆ ไม่ต้องก้มมองก็รู้ว่าคืออะไร ไอ้อ้วนลายนั่นเอง แมวลายขาวน้ำตาล ขนปุกปุยตัวอ้วนกลม ที่เราเลี้ยงไว้มานานแล้ว ผมจะออกไปไหนมาไหนแต่ละที ถ้าไม่ลืมผมต้องลูบหัวมันก่อนออกจากบ้านทุกครั้งไป เจ้าสัตว์อ้วนหน้าขนขี้อ้อนตัวนี้ มันถึงจะยอมนอนหมอบนิ่งอยู่บนผ้าปูประจำตัวของมันที่ข้างประตู เกี่ยวกับแมวลายตัวนี้ พอนึกขึ้นมาได้ ผมก็แปลกใจอยู่คามครัน มันเข้ามาอยู่บ้านผมตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ หลายปีแล้วนี่ น่าแปลกนับแต่วันแรกที่เอาเข้าบ้าน มันก็ดูเหมือนจะมีอายุอยู่ในวัยนี้แหละ เพียงแต่ผอมกว่านี้มาก มันมาอ้วนเอาเมื่อ สองถึงสาม ปีหลังนี้เอง วงจรชีวิตของแมว อายุเฉลี่ยของสัตว์ตระกูลนี้มีกี่ปีกันแน่นะ ผมไม่รู้ และไม่เคยสนใจมาก่อนเลย เห็นทีหลังจากวันนี้ ผมต้องค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องของแมวบ้างแล้วล่ะ จะได้เอามาเทียบเคียงกับไอ้ลายอ้วนแมวบ้านผม ว่ามันแปลกประหลาดและแตกต่างกับแมวบ้านอื่นเขายังไง มานึกดูตอนนี้ ก็เห็นว่าไอ้ลายอ้วน มันเป็นแมวประหลาดจริงๆ ผมเป็นคนพบมันเอง หรือในทางตรงกันข้าม มันเป็นฝ่ายพบผมเสียก็ไม่รู้ เมื่อหลายปีก่อน ผมหิ้วปิ่นโตตามแม่ไปทำบุญที่วัดข้างบ้านบ่อย บ้านผมอยู่ต้นซอย เดินออกไปนอกหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร ก็เข้าเขตวัดแล้ว หลังจากทำบุญ ฟังพระสวดจนจบ แม่กับเพื่อนบ้านหลายคน ร่วมกินข้าวกันที่วัด ผมไม่อยากกินด้วย และไม่อยากรออยู่เฉยๆ แม่เลยบอกให้ผมกลับบ้านก่อน พอออกมาทางหน้าวัด เดินเลียบกำแพงมาสักครู่ เห็นตรงโคนเสาไฟฟ้าข้างถนนต้นหนึ่ง มีหญ้าคาขึ้นสูง พบแมวตัวใหญ่แต่ผอมโซ นอนขดอยู่ มันนอนแน่นิ่งเหมือนตายไปแล้ว ผมจดจดจ้องจ้องดูอยู่สักครู่ เกือบจะเดินผ่านไปอยู่แล้ว ก็พอดีกับที่เห็นหางแมวตัวนั้นกระดิก แมวตายกระดิกหางไม่ได้หรอก ผิดธรรมชาติมากที่เป็นอย่างนั้น ผมตรงเข้าไปใช้เท้าเขี่ยดู มันยังนอนแน่นิ่งตัวแข็งทื่อ อ้าว งั้นที่ผมเห็นหางมันกระดิกเมื่อกี้ก็ตาฝาดไปเองนะสิ ทันทีที่ผมถอยออกมา แล้วหันหลังก้าวเดินไป สองถึงสามก้าว ก็พลันได้ยินเสียงแหบโหยร้อง เมียว เมียว ทำผมสะดุ้งโหยงพอหันกลับไปมองก็เห็นไอ้แมวลายขาวน้ำตาลยืนตัวสั่นส่ายไปมาเหมือนคนเมาอยู่ตรงโคนเสาไฟฟ้าเหมือนมีพลังบางอย่างหรืออำนาจบางอย่างดึงดูดเจ้าแมวเคราะห์ร้ายเอาไว้ทำให้มันอ่อนแรงลงไปไหนไม่ได้และผมเป็นคนเข้าไปปลดปล่อยมันนั่นผมคิดเอาเองนะจินตนาการวัยรุ่นเล่นเตลิดได้ดีเสมอเมื่อมีเรื่องตื่นเต้นเข้ามาสะกิดสะเกาไอ้แมวบ้ามันน่าไหมล่ะมาแกล้งตายแล้วทำให้ผมตกใจ นี่ถ้าเพื่อนๆมันมาเห็นตอนผมสะดุ้งโหยงเพราะได้ยินเสียงแมวร้องมีหวังพวกมันพากันอำแหลกเสียฟอร์มป่นปี้ไปอีกนานผมสะบัดหน้าเดินกลับบ้านแมวลายขาวน้ำตาลก็เดินตามพอผมหันกลับไปมองมันก็หยุดแล้วก็จ้องด้วยสายตาวิงวอนผมคิดอย่างนั้นนะตาแมวก็เหมือนตาสาวๆนั่นแหละเมื่อไหร่ที่พวกเธอจ้องแบบวิงวอนเราก็จะรู้แต่ผมไม่สนใจเดินต่อไปแล้วมันก็เดินตามผมกลับถึงบ้านเจ้าแมวลายก็มายืนปั้นจิ้มปั้นเจอรออยู่หน้าบ้านตกลงผมเลยหาข้าวหาน้ำให้มันกินแล้วก็เลี้ยงมันต่อมาจนกระทั่งถึงวันนี้ง่ายๆอย่างนี้แหละยังมีอีกเรื่องที่ผมเห็นว่ามันประหลาดเล่าไปก็รู้สึกกระดากปากยังไงไม่รู้เพราะออกไปทางไสยศาสตร์ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ผมไม่ค่อยเชื่อแต่ถ้าจะเล่าถึงไอ้ลายแมวอ้วนขนปุยของผมก็จำต้องบอกถึงเรื่องนี้อยู่ดีเรื่องเกิดขึ้นปีกว่ามาแล้วลูกสาวนะน้อยคนขายผักผลไม้ในตลาดหมู่บ้านอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมก็เป็นสาวแล้วนะตอนนั้นผิวขาวหน้าตาดีอยู่ดีๆเกิดคลุ้มคลั่งอาละวาดขึ้นมาเฉยๆผมแอบกล่าวหาเธอว่าน่าจะเล่นยาแล้วเพี้ยนผมเลยโดนแม่ตบกระบาลเข้าให้ฐานที่ปากเสีย แล้วก็โดนแม่ว่า ไม่เหมือนพวกเอ็งบางคนหรอกที่ครูฝ่ายปกครองฟ้องว่าแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำนั่นเหน็บเพื่อนผมบางคนเข้าให้เสียปากร้ายนะแม่ผมผมมารู้ทีหลังว่ายายก้อยเป็นเด็กดีจริงถ้างั้นเธอคลุ้มคลั่งเพราะอะไรล่ะชาวบ้านทุกคนต่างลงความคิดเห็นว่าเธอถูกผีเข้าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ถ้าผู้หญิงสักคนในหมู่บ้านถูกเข้าใจว่าผีเข้ามันก็น่าจะเป็นเรื่องตื่นเต้นและสนุกดีพิลึกไม่ไปดูน่าจะเสียดายมากตกลงผมกับมนตีเพื่อนเกอก็ถอดสังขารเบียดแทรกชาวบ้านเข้าไปมุงดูกับเขาด้วยแต่พอเห็นแล้วก็อดสงสารสมเพชเวทนาเธอไม่ได้ยายก้อยอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมเป็นเด็กสาวคนเดียวกับที่เคยช่วยน้าน้อยผู้เป็นแม่ขายผักผลไม้ผมกับแม่เคยไปซื้ออยู่บ่อยๆได้เห็นอยู่หลายครั้ง ก็ดูเรียบร้อยและขยันขันแข็งดี แม้เราจะไม่เคยคุยกันก็จำได้ดี มาตอนนี้เด็กสาวกับผมเผ้ายุ่งเหยิง หน้าตาขมึงทึง เนื้อตัวเคยขาวผ่อง บัดนี้สกปรกมอมแมม ที่หนักหนาน่าละอายคือ ผ้าถุงที่เธอนุ่งอยู่ หลุดลุ่ยเผยให้เห็นกางเกงในชายขอบลูกไม้สีชมพูอ่อน เสื้อยืดสีขาวลายการ์ตูนกาฟิล ไอ้แมวเหลืองอ้วนกวนบาทาที่นอนเอเต้ชูหัวแม่โป้งยิ้มเพลตามแบบกวนๆของมัน ถลกขึ้นไปถึงไหนต่อไหน สงสารน้าน้อยกับลุงพร ผู้เป็นพ่อแม่ ที่นอกจากเป็นทุกข์เพราะลูกสาวถูกผีเข้าแล้ว รูปการยืนยันว่าถูกผีเข้า ผมก็ไม่มีอะไรจะค้านหรอก ยังต้องทนอับอายขายหน้า ที่ลูกสาวเปิดเผยเรือนร่างอุจาตาให้คนอื่นเขาเห็น อย่างไม่รู้ตัวเข้าอีกพวกแกทั้งคู่นั่งตัวสั่น ร้องไห้เข้าหน้าลูกไม่ติด ตอนนี้ยายก้อยเหมือนไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว เรี่ยวแรงมหาศาลแล้วก็ดุเหลือหลาย อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลย แม้พ่อแม่ตัวเอง เข้าไปใกล้เมื่อไหร่ เป็นถูกผลักกระเด็นออกไปเสียทุกที ได้ยินใครสักคนพูดว่า ใจเย็นๆไว้ เขากำลังไปตามหลวงพ่อที่วัดมาช่วยแล้ว ทุกคนจึงได้แต่รอ โดยเฉพาะน้าน้อยกับลุงพร คงรอด้วยใจระทึกกว่าใครเพื่อน ตอนผมกับมนตรีเดินมาจากบ้าน ไม่เห็นว่าไอ้ลายอ้วนวิ่งตามมาตอนไหน ปกติมันเป็นแมวสันหลังยาว กินแล้วก็นอน ไม่เคยเห็นวิ่งพ้นรั้วประตูบ้านเลยสักครั้ง แต่ไม่ใช่ในวันนั้น ผมเห็นอีกที มันก็ไปยืนประจันหน้า โก่งตัวงองุ้ม ขนหางชี้ฟู อยู่ตรงหน้ายายก้อย พร้อมกับแยกเขี้ยวคำราม ขู่ฟ่อฟ่อไม่ยอมหยุด แต่ไหนแต่ไรมา ก็ไม่เคยเห็นไอ้ลายอ้วนมันดุ จะเอาเรื่องเอาราวกับใครเขา แต่ครั้งนี้มันดุเอาเรื่อง ดุมากเสียด้วย อย่างกับมันคิดว่าตัวเองเป็นเสือไม่ใช่แมว ผมอ้าปากจะเรียกให้มันลงมา แต่มนตรีฉุดมือห้ามไว้ เดี๋ยว ดูมันไปก่อน เพื่อนผมพูด ไอ้ลายอ้วนยังขู่ฟ่ออย่างกับเห็นผี ส่วนยายก้อยมีกิริยาท่าทางเหมือนไม่ใช่ยายก้อยคนเดิม ก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ออกอาการหืนหันไม่พอใจ มึงจะเอายังไงกับกู ยายก้อยตะคอกใส่หน้าไอ้ลายอ้วน ทำเอาผมหนาวเยือก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว คิดว่าทุกคนที่ห้อมล้อมอยู่ที่นั่นในวันนั้น เมื่อได้ยินเสียงยายก้อยเข้า ต้องรู้สึกแบบเดียวกันกับผมแน่ เพราะนี่ไม่ใช่เสียงของหญิงสาว แต่เป็นเสียงของชายฉกรรจ์ แบบโจรนักข่มขืนที่ทีมภาคพันธมิตรในหนังแผ่นอันคุ้นหู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละ ใครหรือตัวอะไร อาศัยอยู่ในร่างของยายก้อย จริงๆเสียละกะมัง ผมเห็นชาวบ้านบางคนถอยหลังกลูมา สองสามเก้า อย่างลืมตัวเสียด้วยซ้ำ ยายก้อยเอง ประเดี๋ยวร้องไห้ ประเดี๋ยวหัวเราะ และอีกประเดี๋ยวก็พูดอะไรออกมาก็ไม่รู้ด้วยเสียงห้าวๆ จับต้นชนปลายไม่ถูก ด้วยท่าทางข่มขู่ หันไปทางชาวบ้านที่มามุงดูกันอยู่ พอสบตาใครเข้า ก็ทำท่าเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ แต่พอมาประจันหน้ากับไอ้ลายอ้วนของผมเข้า กลับมีอาการลังเล ฝ่อลงอย่างเห็นได้ชัด ยังไงก็ตาม ทั้งคู่ดูเหมือนจะต่อสู้กันด้วยพลังจิตบางอย่าง ทำให้คนรอบข้างพลอยรู้สึกรุ่มร้อน และอึดอัดแทบหายใจไม่ออก ชาวบ้านบางคนขวัญอ่อนหน่อย ก็เบินหน้าหนี ขณะที่บางคนเดินหลบออกไปเสียก็มี ผมเห็นปฏิกิริยาของชาวบ้านคนนู้นคนนี้ แล้วอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าภายในสิบนาทีนี้ หลวงพ่อยังมาไม่ถึง พวกเขาคงถอนตัวกลับบ้านไปกว่าครึ่งแน่ ออกไปนะ เสียงแหบห้าวที่ไม่ใช่เสียงของยายก้อย ดังออกมาจากปากของเธออีก อย่ามายุ่งกับกู ออกไป เธอโกรธจัด มือปัดป่ายไปเบื้องหน้าเหมือนกังหันลม ไอ้ลายอ้วนของผมก็ใช่ย่อย มันยืนด้วยสองขาหลัง ยืดตัวยกสองขาหน้าขึ้น กางนิ้วฟ้อนเล็บ ข่วนอุตลุด ส่งเสียงจากลำคอดังคืดคาด เหมือนเราลากตู้หนักๆ ไปบนก้อนน้ำแข็ง ปากแสยะ เขี้ยวขาววับ หน้าเสียวไส้ น้ำลายกระเซ็นเป็นฟองฟอด ทั้งคู่ประลองกำลังกันในลักษณะนั้น ยายก้อยส่งเสียงคำรามก้าว ส่วนไอ้ลายอ้วนขู่ฟ่อฟ่อ พร้อมทั้งตวัดเล็บข่วนเป็นพลวัน มันกระโดดอย่างคล่องแคล่วว่องไว ไปทางซ้ายที ขวาที เร็วอย่างเหลือเชื่อ ดูขัดกับรูปร่างอ้วนกลมของมัน ที่ในยามปกติจะดูอุ้ยอ้ายถึงขั้นงุ่มง่าม มันพยายามหาทางเข้าไปทำร้ายยายก้อยให้ได้ ขณะที่ยายก้อยคำรามไปถอยไป คนมุงเงียบเสียงแทบไม่ได้ยินแม้ลมหายใจ เพราะต่างก็ตื่นเต้นและประหลาดใจไปตามๆกัน เห็นได้ชัดว่าไอ้ลายอ้วนเป็นฝ่ายลุก ในจังหวะหนึ่งมันได้เปรียบเลยฝังเล็บอันคมกริบลงบนใบหน้าของฝ่ายตรงข้าม แล้วกรีดพลืดลงมา ได้รอยเลือดสีแดงสี่รอย ทันตาเห็น ยายก้อยกรีดร้องกระตุกเฮือกขึ้นเหมือนคนสิ้นลม แล้วหงายหลังนอนแน่นิ่งไปถึงตอนนี้น้าน้อยแม่ของยายก้อยปล่อยโฮออกมาดังลั่นเซแซดเหมือนจะเป็นลมล้มพับจนลุงพรต้องเข้าไปโอบรับร่างเอาไว้ไอ้ลายอ้วนจดจดจ้องจ้องเข้าไปทำจมูกฟุตฟิตดมใบหน้าของยายก้อยอยู่ครู่หนึ่งเสร็จแล้วมันหันมองชาวบ้านไล่ด่าไปอย่างไม่วางใจ จากนั้นกระโดดเผ่นวิ่งฉิวออกไปจากที่เกิดเหตุทันทีผมเห็นท่าไม่ดีระหว่างคนเขาชุลมุนกันอยู่นั้นคิดว่ากลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนจะดีกว่า แมวเราไปทำร้ายลูกสาวเขาถ้าเขาจะเอาเรื่องขึ้นมา คงต้องไปคุยกับพ่อแม่ที่บ้านอยู่ดี เลยสะกิดมนตรีเบาๆ ถอยออกไปไม่ให้ชาวบ้านผิดสังเกต ปรากฏว่าผมรออยู่สองวัน ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านลือกันเสียอีกว่า ยายก้อยถูกผีเข้า มีแมวที่ไหนก็ไม่รู้ช่วยไล่ผีออกไปได้ ใบหน้าเหวอะหวะที่ถูกแมวอ้วนข่วนเอา พอรุ่งขึ้นก็หายไป เหลือเพียงรอยช้ำแดงให้เห็นลางๆเท่านั้น เหมือนกับความทรงจำของยายก้อยที่ไม่ได้รับรู้เลยสักนิดว่า มีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างในวันอันวุ่นวายนั้น ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดี สมองของคนเราเป็นสิ่งวิเศษ ในบางครั้งมันสามารถเลือกที่จะจดจำหรือลืมเลือนเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ กระทั่ง สามารถปิดกั้นการรับรู้สิ่งที่ตนเองไม่ต้องการให้เกิดขึ้นก็ได้ ความทรงจำแย่ๆในวันนั้น จึงถูกคัดทิ้งไปจากสมองของยายก้อยแต่ความทรงจำของผมที่มีต่อแมวลายขาวน้ำตาลตัวอ้วนที่เข้ามาอยู่ในบ้านผม ลืมไม่ลงหรอก แม้จะหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาเข้าใจกันหรือเปล่า ไอ้ลายอ้วนเป็นอะไรกันแน่ นอกจากแมวอ้วนขี้อ้อนที่เห็นอยู่ และนั่นก็ผ่านมาปีกว่าแล้วจนกระทั่งวันนี้ผมไม่เคยลืมเหตุการณ์ประหลาดในครั้งนั้น แต่หลังๆนี้ก็ไม่ค่อยเก็บมาคิดอีก วางมันลงไปในหีบความทรงจำส่วนลึกของสมองมานาน แต่วันนี้ดูเหมือนหีบนั้นจะเปิดฝาออกมาเอง พอความทรงจำอันนั้นผุดขึ้นมา ผมเอาแต่คิดถึง มันยากที่จะวางลงได้อีกต่อไป
เป็นอะไรของนาย
มนตรีพูดขณะนั่งทำรายงานอยู่ที่ห้องโถงบ้านเขา
ไม่มีใจจะทำงานเลยนะ ปวดหัวชอบกล
ผมโกหก
เหมือนจะเป็นไข้ อยู่ดีๆก็ครั่นเนื้อครั่นตัวซะงั้น
เขามองหน้าผมครู่หนึ่งอย่างเป็นห่วงเพื่อนแท้ก็เป็นอย่างนี้ ผมรู้สึกผิดขึ้นมาที่โกหกมันอยู่เหมือนกัน
งั้นพอแค่นี้แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยทำต่อ อีกสองวันถึงจะส่งงาน เรายังพอมีเวลา
มันปิดหน้าหนังสือที่เปิดคาอยู่ระหว่างหน้าที่เราคัดคำมาทำรายงาน แล้วรวบเก็บปากกาดินสอคัตเตอร์เครื่องไม้เครื่องมือกองรวมไว้ด้วยกัน ผมออกมาจากบ้านของมนตรีเร็วเท่าที่จะไม่ทำให้มันผิดสังเกต เวลาตอนนั้นประมาณสองทุ่มแล้ว ไฟฟ้าตามทางเดินในซอยของหมู่บ้านสว่างโล่ ยิ่งเน้นให้เห็นเงาดำของรั้วบ้านต้นไม้ถังขยะ และรถเก๋งที่จอดอยู่ตามหน้าบ้านสองข้างทาง วันนี้ไม่มีรถวิ่งไปมาสักคันตามปกติพอตกค่ำรถในซอยก็ไม่ค่อยวิ่งกันอยู่แล้ว แต่วันนี้ยิ่งน้อยกว่าน้อยเข้าไปอีกผู้คนดูเหมือนจะเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน หันไปหันมามีแต่ผมเดินอยู่คนเดียว แล้วไงล่ะ นี่ผมคิดบ้าอะไรขึ้นมา ผมรู้สึกกลัวอย่างนั้นเหรอตลอดตอกซอกซอยแถวนี้ผมเดินเสียปุมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมาคืนนี้เกิดนึกกลัวขึ้นมาเสียชิบบ้าแท้ๆทันใดนั้นมีเสียงกรอบแกรบดังขึ้นข้างถังขยะซ้ายมือ ผมเดินผ่านมาแล้วไม่เห็นมีอะไรหรืออาจจะมีก็ได้ ตรงถังขยะเป็นเงามืดดำถ้าจะบังเอิญมีอะไรมาซุกอยู่ตรงนั้นผมไม่มีทางเห็นมันหรอกผมหันกลับไปมอง มีบางอย่างสีดำขยับตัวดุกดิกอยู่แน่ๆ วูบหนึ่งผมคิดไปถึงไอ้ลายอ้วนเกือบจะหันกลับเดินต่อไปอยู่แล้ว ขณะที่มีอะไรบางอย่างนั้นพาตัวออกมาสู่แสงสว่าง แมวขนดำสนิทจนขึ้นเงาเป็นมันตัวใหญ่ ใหญ่พอๆกับไอ้ลายของผม เพียงแต่มันไม่อ้วน เดินส่ายขึงขังตรงมาที่ผม นึกถึงแมวแมวก็ออกมาผมคิดพยายามจะให้เป็นเรื่องขำๆเข้าไว้ แต่เมื่อมาเดินอยู่คนเดียวกลางซอยในหมู่บ้านตอนสองทุ่มกว่าๆเงียบก็เงียบแถมอากาศก็เย็นเยือกเข้าไปอีก แล้วมีแมวดำตัวใหญ่ที่ไหนก็ไม่รู้นั่นโผล่มาพร้อมกับย่างก้าวสามขุมเข้ามา ให้ตายสิ มันขำไม่ออกเลยจริงๆ ผมเหลียวซ้ายแลขวา ไม่เห็นใครสักคน ไอ้แมวดำบ้านั่น เดินเข้ามาหาใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ผมถอยหลัง มันเดินเข้าหา ผมหยุดมันหยุด จะเอายังไงช่วยบอกด้วยนะ เหงื่อเย็นเหยียบไหลพรากลงตามต้นคอของผม ตามขมับท้ายทอยรักแร้และแผ่นหลังเรียกว่าเหงื่อไหลทะลักไปทั้งตัวก็แล้วกันผมกัดฟันทำเป็นไม่สนใจไม่รู้ไม่ชี้เดินหน้าต่อไป แต่รู้เลยว่าไอ้แมวดำบ้านั่นเดินตาม ครั้นผมหยุดมันก็หยุดอีก ผมเดินมันก็เดิน อืม แกอยากจะเล่นใช่ไหม ช่างเลือกเล่นได้ถูกคนดีแท้ อย่างไรก็ตาม ผมใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้ว เมื่อเดินมาถึงช่วงเสาไฟฟ้า ต้นสุดท้ายจะถึงบ้าน ทันใดเจ้าแมวอ้วนตัวใหญ่กระโจนพรวดขึ้นมาขวางหน้าผมไว้
ไอ้ลายอยู่บ้านนายใช่ไหม
ทำเอาผมเกือบแหกปากร้องให้ชาวบ้านเขาแตกตื่นเสียแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นปากแมวดำตัวใหญ่ขยับพูดหรือเปล่านะ
ฝากบอกมันด้วยว่าไอ้เทาป่วย
ตายโหง คราวนี้ผมจ้องมันไม่วางตา เห็นชัดว่า แมวดำตัวใหญ่นี้พูด แมวพูดได้ แมวพูดภาษาคน มันเกิดขึ้นจริง หรือผมเป็นบ้าไปแล้ว ตาสีเหลืองออกเขียวของมัน จ้องมองผมเขม็ง ผมเข่าอ่อนตัวสั่นงันงก เพียงครู่เดียว มันก็เดินช้าๆ หายเข้าไปในเงามืดข้างทาง เสียงกระป๋องอะไรสักอย่าง หล่นกระทบพื้นดังเคลง สะเทือนรูหูไปทีเดียว ในภาวะอันเงียบเชียบตอนนั้น ทำเอาผมสะดุ้งโหยงอีกรอบ แต่นั่นเป็นผลดี เพราะเป็นการเรียกสติของผมให้กลับคืนมาได้ ผมเข้าบ้านอย่างงงๆ เหมือนคนงัวเงียนอนไม่เต็มอิ่ม แม่ทักว่าเหนื่อยหรือลูก ผมพยักหน้า เห็นพ่อนั่งดูทีวีอยู่กับแม่ด้วย ส่วนไอ้ลายอ้วน ซุกอยู่บนตักพ่อ ตรงโซฟาหน้าทีวีนั่นเอง ผมจ้องมันเหมือนไม่เคยพบเคยเห็น มีอะไร พ่อถาม ผู้ชายด้วยกันนี่ดูออกเลยว่า ผมไม่ได้เหนื่อยในความหมายของแม่หรอก เออ ตอบยากแฮะ แมวน่ะพ่อ แมวดำ ได้ผลทั้งพ่อทั้งแม่ มองผมเหมือนเห็นคนบ้าหลุดเข้ามาในบ้าน ผมรีบพูดต่อเลยดีกว่า ก่อนที่อะไรๆจะกู่ไม่กลับ ผมเจอแมวดำตัวใหญ่ในซอย ได้ยินมันพูดว่า ฝากบอกไอ้ลายด้วยว่าไอ้เทาป่วย พอคำแรกหลุดออกมาจากปากได้ คำที่เหลือมันก็ง่าย แต่พ่อกับแม่ดันฮาคลื้น รู้สึกพ่อจะสำลักเอาด้วยนะ อีตอนหัวเราะน้ำหูน้ำตาไหล ส่วนแม่พยายามควบคุมตัวเองด้วยการหัวเราะหึ่ๆ ไม่อยากให้ลูกชายคนเดียวต้องเสียหน้ามากไปกว่าที่เป็นอยู่
แมวพูดได้ <coughs> แมวพูดภาษาคน
พ่อเค้นเสียงออกมาทั้งๆที่ยังหัวเราะไม่เสร็จ ผมพยักหน้างึก งั้นสิ จะให้ผมบอกว่ายังไงล่ะ แล้วพ่อก็ปล่อยก๊ากออกมาเต็มเสียง แม่กั้นไว้ไม่อยู่เหมือนกัน พลอยผสมลงด้วย ผมเลยหัวเราะแหะแหะไปตามพวกท่าน แต่ทันใดเราทั้งสาม ต้องพากันเบรกพรืด หยุดเสียงหัวเราะกระทันหันเมื่อจู่ๆ ไอ้ลายอ้วนกระโดดพลุกจากตักพ่อลงมายืนจังก้า เบื้องหน้าพวกเราพ่อแม่ลูก
ไอ้ดำมันพูดอย่างนั้นจริงเหรอ จำไม่ผิดนะ
เสียงแหบๆของมนุษย์หลุดออกมาจากปากของไอ้ลายอ้วน มันจ้องหน้าผมอยู่ชั่วครู่ นิ่งนานมากในความรู้สึกผม จากนั้นเบิร์นหน้าออกไปทางประตู แล้ววิ่งออกไปจากบ้าน หายเข้าไปในความเงียบข้างนอก เราต่างรู้ดีว่ามันจะไม่กลับมาอีก และเราก็ไม่เคยเห็นมันอีกเลย นับแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา ทิ้งไว้แต่ความฉงนสงสัย และคำถามเต็มไปหมดที่ไม่มีวันคลี่คลาย เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไป ท่านใดที่ฟังมาจนจบ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกความคิดเห็นอย่างแน่นอน โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ และท่านผู้ฟังยังสามารถสนับสนุนช่องห้องแสงเทียนได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิป กดติดตาม เพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวลี้ลับ หลอนสยองขวัญสั่นประสาท ใหม่ๆได้ในคลิปถัดไป ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณครับ